สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ตั้งค่าธีมกันนะคะ ซึ่งฟังก์ชันนี้ใช้งานได้เฉพาะ Cocktail Pro Plus เท่านั้นนะคะ ปุ่มเมนูการใช้งาน Cocktail Pro Plus จะอยู่ด้านบนขวามือสังเกตเครื่องหมายสามขีด เมื่อกดเข้าไป จะเจอทุกเมนูการใช้งาน กดเข้าไปที่เมนูแก้ไขโปรไฟล์ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะพบกับฟีเจอร์ตั้งค่าธีม เริ่มต้นแพลตฟอร์มจะเป็นสีค่าเริ่มต้นมาให้ โดยร้านค้าสามารถนำค่าสี ซี ไอ หรือสีที่แสดงตัวตนของร้านค้ามาตกแต่งได้ตามที่ต้องการ หรือหากร้านค้าใดไม่มีสี ซี ไอ แต่ต้องการตกแต่งสามารถหาตัวอย่างสีที่ต้องการได้จาก Google เช่น Template Color ก็จะมีสีต่างๆให้เลือกตกแต่งได้ นอกจากจะใช้แสดงตัวตนของร้านค้าแล้ว ยังสามารถเปลี่ยนธีมตามเทศกาลต่างๆได้นะคะ เช่น คริสต์มาส ปีใหม่ เป็นต้น สำหรับวิธีการ แค่นำรหัสสีที่ต้องการใส่ในช่องต่างๆ สังเกตสีก็จะเปลี่ยนและขึ้นแสดงเป็นตัวอย่างด้านบน เมื่อได้สีที่ต้องการ กดปุ่มตกลง เพียงเท่านี้ธีมสีก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตามคลิปวิธีการใช้งานเมนูอื่นๆของเราได้ที่ Cocktail Pro Channel สวัสดีค่ะ